ชอบดื่มชาอยู่แล้ว ก็จะสั่งชาตลอด บางที่ก็หวานมาก บางที่ก็แบบมันจืด พอเวลาไปบอกว่าหวานน้อยเขาก็จืดไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ที่เนี่ยกลมกล่อมดีมากค่ะ
วิปครีมที่ไม่ค่อยหวานมากแล้วก็ฝอยทองมันกลมกล่อมค่ะ
ฝอยทองก็จะติดหวานๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวแป้งมันจะกรอบอร่อยค่ะ ตัวนี้เมนูแนะนำจริง
คนไทยเนี่ยเป็นคนชอบอะไรที่เข้มข้นหวานมัน เราเป็นคนชอบกินโรตีมาก แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเชียงใหม่เนี่ยไม่มีร้านโรตีที่มันเปิดกลางวันเลย ส่วนใหญ่จะเป็นรถเข็น พอดีมีเพื่อนมาชวน เหมือนเขาได้สูตรมาจากภาคใต้ เราก็เลยสนใจ เราเปิด Guu Fusion Roti เนี่ยตอนปี 2008 นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เกือบจะ 17 ปีละ เมนูยอดนิยมจริงๆ ก็ต้องบอกว่าหลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 เมนูนะครับ ถ้าเครื่องดื่มก็คือชาชักเย็นอยู่ละ 100%เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของเรา ถ้าเป็นโรตีเนี่ยมันจะเป็นโรตีทิชชู่วิปครีมฝอยทอง เมนูตัวนี้ก็เป็นเมนูที่เราคิดค้นขึ้นมาแล้วมันทำให้ธุรกิจเรามีชื่อเสียงเลย
พี่มาจากกรุงเทพถ้าพี่มาเชียงใหม่ก็ต้องมาทานร้านนี้
รอนานนิดนึงค่ะ เพราะคนเยอะมากค่ะที่นี่ส่วนมากจะมาตอนที่คนเริ่มจะออกกันบ้างก็ประมาณ 15 นาทีค่ะ
จริงๆพักอยู่แถวนี้อยู่แล้วผ่านไปผ่านมาหลายรอบอยู่ค่ะ เห็นหลายครั้งก็แวะมาเป็นช่วงค่ำก็เห็นร้านเปิดดึกอยู่
เพราะชอบร้านนี้ค่ะ เพราะอาหารอร่อย โรตีอร่อยค่ะ
ปกติแล้วโรตีไม่ค่อยได้ทานที่อื่น แต่ว่าพอมาที่นี่ต้องมาคือกรอบแล้วก็ไม่มันอร่อยกลมกล่อม
คือธุรกิจโรตีกูมันเป็นธุรกิจอาหารแรกของผมนะครับ ซึ่งเราก็ยอมรับว่าเราไม่มีประสบการณ์เลย หลาย ๆ อย่างเนี่ยเมื่อก่อนเราก็ลองเมนูลองผิดลองถูกไป จนสุดท้ายเราก็มาเจอนมคาร์เนชั่นเนี่ยแหละครับทั้งนมข้นจืดและนมข้นหวานซึ่งหลังจากเราลองตอนแรกเราก็ไม่ได้เชื่อมากเท่าที่ควรว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเมนูของเรา ผมก็เป็นคนชอบลองก็ไปเอานมข้นหวานหลาย ๆ ตัวมาลองผลสุดท้ายก็ยังไม่มีตัวไหนที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับเมนูของเรา แล้วสามารถทำให้เครื่องดื่มของเราหรือแม้กระทั่งโรตีของเราเนี่ยมีความอร่อยได้เข้มข้น แล้วก็หอมไม่รู้สึกว่าหวานแหลมหรือหวานเลี่ยน คือเราจะเน้นที่คุณภาพหลักๆเลยนะครับในการเลือกวัตถุดิบเรายอมรับว่าทุกวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อคือการใช้วัตถุดิบที่ดีเนี่ยมันจะทำให้รสชาติออกมาดี แล้วก็คงที่เพราะฉะนั้นการเลือกวัตถุดิบทุกชนิดที่เรานำมาใช้เนี่ยจะเลือกอย่างแรกคือความสม่ำเสมอ รสชาติต้องนิ่ง คุณภาพต้องดี แล้วก็ราคาต้องเหมาะสม นมบางตัวเนี่ยล็อตบางล็อตให้รสชาติอย่างหนึ่งอีกบางล็อตให้รสชาติหวานน้อยลง ซึ่งมันทำให้เราต้องมาเกิดปัญหาในการเปลี่ยนสูตรเรื่อยๆ แต่พอเราเลือกนมข้นหวานคาร์เนชั่นเนี่ยมันก็ยอมรับว่ามันก็ทำให้เราสามารถทำทุกอย่างได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องมีปัญหากับการเปลี่ยนสูตรไปเปลี่ยนสูตรมาอย่างเงี้ยครับรสชาติคาร์เนชั่นจริงๆหลังจากที่เราลองนะครับมันจะมีความเข้มข้นเราจะรู้สึกกลิ่นของคาราเมลเบาๆแล้วมีความหอมนม แล้วก็ให้สีสันของเครื่องดื่มที่ดูสวย ส่วนตัวผมเป็นคนดูใน location ของร้านทุกวันนะครับ ยิ่งหลังๆเรามาดูใน Google Map Review อย่างเงี้ยครับ เราก็ค่อนข้างยอมรับว่าลูกค้า feedback ของเราช่วงหลังๆค่อนข้างดี เพราะว่าอย่างต่างชาติเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าการไปกินโรตีทั่วไปที่มันอยู่ข้างถนนเนี่ยมันอาจจะไม่สดใหม่เท่ากับการที่มานั่งกินที่ร้าน แล้วก็กินทันทีหลังจากคนทำเขาก็จะค่อนข้างให้ feedback ของการทำงานของเราบวกกับที่เรามีชาร้อนผสมให้ตัดหวานนิดนึงเขาก็สามารถกินโรตีได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทุกอย่าง feedback หลังๆเนี่ยเรายอมรับว่าคนค่อนข้างกลับมาให้ feedback เราหรือว่าให้รีวิวเราค่อนข้างดีมากๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คืออย่างคาร์เนชั่นเนี่ยด้วยคุณภาพที่มันค่อนข้างนิ่ง และให้รสชาติที่ค่อนข้างดี ซึ่งมันเหมาะกับความชอบของคนไทย เวลาลูกค้ากลับมาเขาก็จะบอกว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น คุณภาพเราไม่เคยเปลี่ยนรสชาติเรายังเหมือนเดิม เพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับส่วนผสมหลักของเรามันคือนมข้นหวานอย่างชาชักมากกว่า 40% ก็คือนมข้นหวานกับนมข้นจืดเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นตัวหลักตัวหนึ่งที่ทำให้ถ้า2ตัวนี้มันเพี้ยนขึ้นมา มันจะทำให้รสชาติของเราไม่อร่อยเลย บวกกับโรตีเหมือนกันนมข้นหวานมันก็เป็นตัวหลักเลยในการเติมความหวานความหอมเพราะฉะนั้นถ้ามันขาดจุดนี้ไปหรือรสชาติมันไม่คงที่เนี่ยมันจะทำให้คุณภาพของอาหารเราเนี่ยมันไม่อร่อยแล้วเราเชื่อว่าถ้าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเนี่ยคนคงจะไม่กลับมาเราไปเปลี่ยนใช้อย่างสิ่งที่มันค่อนข้างไม่ดี หรือว่าคุณภาพมันไม่คงที่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวนึงที่ทำให้เราทำธุรกิจง่ายขึ้น ไม่ต้องมาคอยปรับเปลี่ยนสูตรไปปรับเปลี่ยนสูตรมาอะไรอย่างเงี้ยครับ